อันนี้นะครับทางเข้าที่นา ที่อำเภอนาดีนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือถนนใหญ่นี่นะครับ เสาไฟฟ้า ที่มีรถวิ่งเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือถนนใหญ่ ครับ แล้วก็ เป็นทางเข้ามานะครับ ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ เป็นทางสาธารณะนะครับ ต้นตาลนั่นคือที่ดินของเรานะครับ แปลงที่เห็นที่เป็นนาข้าว ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นี่ตั้งแต่ยูคาลิปเลยนะครับเนี่ย สุดยูคาลิปนี่คือแนวเขต แล้วก็มาแล้วก็มีถนนผ่ากลาง แล้วก็ด้านซ้ายนี่นะครับ เวิ้งที่เห็นนาข้าวมีต้นตาลนี่ทั้งหมด นี่นะครับ ทั้งหมด 20 ไร่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะอยู่ในเขตเทศบาล เทศบาลอำเภอนาดี นี่นะครับ เสาสัญญาณที่เห็นนี่คือ ที่อำเภอเลยนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูเสาสัญญาณ นี่นะครับ นี่คือ ที่ว่าการอำเภอนาดีกับ สถานีตำรวจ ภูธรสถานีตำรวจอำเภอนาดีครับ นี่นะครับที่เราเห็นเสาสัญญาณอยู่เนี่ยครับ เนี่ย 3-4 ต้นเนี่ยเป็นเสาสัญญาณ ที่ว่าการอำเภอครับ อ๋อห่างจากที่ดินไม่น่าเกิน 2 กิโลเมตรนะครับ กิโลกว่าๆเนี่ยนะครับ ที่เห็นแดงๆนี่น่าจะเป็น ร้าน ครัวชายทุ่งนะครับ เนี่ยจะมี เสาแดงๆอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นครัวชายทุ่งนั้นเรามองไม่เห็น แล้วก็เลยครัวชายทุ่งมาหน่อย ก็จะลง เนี่ยครับวิ่งจากหน้าอำเภอมาสักกิโลกว่าๆก็จะมีถนนคอนกรีต เนี่ยนะครับเนี่ยตรงป้ายขาวๆเนี่ยจะมีถนนคอนกรีต แยกขวาลงมานะครับ ซึ่ง ถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปวัดป่า สิริ ปุญญานะครับ อยู่ตรงนี้อยู่หลังต้นตาลเนี่ยนะครับ เนี่ย วัดป่านี่ก็อยู่หลังต้นตาลเนี่ยนะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะบินโดรนให้ดูนะครับ
นะคะที่เอารถเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะเอารถเก๋งเข้ามาได้ แล้วก็น่ะถนนทางออกทางหลักค่ะ เดี๋ยวเรากำลังขับออกไป
นี่นะครับนี่ก็เป็นแนวเขตเริ่มแนวเขตที่ดิน นี่นะครับตาม เส้นลวดนี่นะครับตาม ที่เขากั้น รั้วไฟฟ้าไว้นี่นะครับ ข้าวก็ เกี่ยวได้แล้ว พรุ่งนี้เราจะทำการเกี่ยวข้าวนะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับข้าวเราก็สุกแล้วก็ มีคิวเกี่ยวพรุ่งนี้รถเกี่ยวจะเข้า นี่นะครับ นี่คือแนวเขต เริ่มแนวเขต ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด20 ไร่ครับ นี่นะครับเห็นต้นตาลตรงนี้มีต้นตาลอยู่ที่เดียวใครเข้ามาชมก็ จะเห็นแนวเขต นี่นะครับ ที่มีซุ้มกอไผ่สังเกตง่ายๆมีอยู่ที่เดียวเหมือนกันนี่นะครับ เข้าจากถนนหน้าอำเภอนาดีลงมาประมาณ400 เมตร นี่นะ เข้ามาเจอซุ้มไผ่กอไผ่ แล้วก็เห็นต้นตาล นี่แหละ ที่ดินเรา นี่นะครับต้นตาลตำแหน่งที่ดิน สังเกตง่ายๆครับ สวยงามครับ สนใจทักมานะครับ เราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้ เพจเรานะครับ นี่นะครับ นาข้าวของเราตอนนี้ก็ เหลืองอลามถึงได้เวลาเกี่ยวแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวรถเกี่ยวมาเกี่ยวที่นาเรานี่นะครับ นี่นะครับนี่ สองฝั่ง ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณะ มองด้วยตาเปล่าก็น่าจะประมาณ8 เมตรนะครับ นี่นะครับไอ้เขียวๆเนี่ยเป็นทางสาธารณะ ด้านขวามือของเราก็จะมี อยู่2 ไร่เศษนี่นะครับ ด้านนี้ก็10 กว่าไร่นะครับเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยนะครับ ที่เห็นแดงๆหลังต้นตาลน่ะนะครับ ต้นตาลนี่คือที่เรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เห็นแดงๆนะครับ เห็นไกลๆนะฮะเดี๋ยวเอาไป เนี่ยหลังต้นเห็นศาลาหลังคาแดงๆเนี่ย อันนี้คือวัดนะครับ เป็นวัดป่า วัดป่าสิริปุญญาเนี่ยนะครับเนี่ย โอ้ยขออภัยมือไม่เที่ยง เนี่ยครับ ต้นตาลนี่คือที่เรานะครับ โอเคครับ